สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูบิวกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ก่อนอื่นครูบิวต้องขอขยายความนะคะคำว่าสิ่งมีชีวิตก่อน เด็กๆเคยเรียนไปแล้วนะคะ สิ่งมีชีวิตคือเป็นสิ่งที่สามารถเจริญเติบโตได้ใช่ไหมคะ มีพัฒนาการ มีการสืบพันธุ์ มีการขับถ่ายนะคะ อันนี้ก็มีการเคลื่อนที่นะคะ หรือเคลื่อนไหวได้นะคะ อันนี้คือคำจำกัดความของคำว่าสิ่งมีชีวิต ทีนี้ ในสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ เราจะจัดออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มพืชนะคะ กลุ่มสัตว์ แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละกลุ่มมีความสำคัญอย่างไรค่ะ มาดูกลุ่มที่1นะคะ เป็นกลุ่มพืช เขาบอกว่าพืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ สามารถสร้างอาหารเอง มันมีกระบวนการอะไรคะ กระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ คือกระบวนการสร้างอาหารของพืช อันนี้คือพิเศษของเขาเลยนะคะ นอกจากนี้สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ แต่พืชของเราจะเคลื่อนที่ไม่ได้ เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ ถ้าอยากเคลื่อนที่อยากเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหม ใครเป็นคนพาคะ มนุษย์เราเนี่ยทำไมคะ จับต้นไม้นะคะ ย้ายเปลี่ยนตำแหน่งได้ แต่ถามว่าตัวมันเองเคลื่อนที่ไปได้ไหม เช้าต้นกล้วยอยู่หลังบ้าน ตอนเย็นต้นกล้วยเดินไปหน้าบ้านได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ แต่มันสามารถเคลื่อนไหวไปมาได้นะคะ สร้างอาหารเองได้ด้วยนะคะ ในสไลด์นี้เนาะ จะยกตัวอย่างพืชทานตะวัน มีดอก มีต้นนะคะ เป็นกลุ่มพืช มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์นะคะ เฟิร์นนะคะ ต้นไผ่ ต้นมะเขือเทศนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มพืช ไปดูตัวอย่างอื่นๆกัน นะคะ ทีนี้ที่เมื่อกี้คุณครูกล่าวไปว่ากลุ่มพืชเป็นกลุ่มที่สร้างอาหารเองได้ หรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชมันมีพิเศษยังไง เขาบอกว่าพืชมีสารสีเขียวตัวหนึ่ง จะสังเกตว่าถ้าพูดถึงพืชเนี่ย พืชจะมีสีอะไร เด็กๆชอบระบายสีพืชเป็นสีอะไรคะ สีเขียวนั่นเองนะคะ เพราะว่าพืชมีสารที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ เป็นสารสีเขียว ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเอง พืชจึงเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่พิเศษมากๆนะคะ นอกจากกระบวนการสร้างอาหารยังมีคลอโรฟิลล์แล้ว ยังมีสารตั้งต้นอื่นๆ พืชยังต้องการแสงแดดนะคะ ต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ต้องการน้ำ นะคะ ถ้าเกิดเราเอาพืช ไปไว้ในต้นไปไว้ในห้องมืดๆ ไม่มีแสงเลย พืชโตไหมคะ ไม่โต ไม่รดน้ำเลย โตไหมคะ ไม่โตนะคะ อันนี้คือก็เกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือกระบวนการสร้างอาหารของพืชนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทต่อๆไปนะคะ อันนี้คือเป็นพื้นฐานไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือมอสนะคะ กุหลาบนะคะ เฟิร์นนะคะ อันนี้ก็ เป็นภาพจริงที่คุณครูถ่ายมาให้นะคะ กลุ่มพืช กลุ่มที่2 กลุ่มสัตว์นั่นเองนะคะ กลุ่มสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตไม่เหมือนพืชนะ ไม่สามารถสร้างอาหารได้นะ พืชไม่มี สัตว์ไม่มีคลอโรฟิลล์ สัตว์ไม่สามารถที่ไปยืนกลางแดด ฉันได้รับแสงแล้ว ฉันได้กินน้ำแล้ว ฉันจะสร้างอาหารเองได้ ไม่ได้ สัตว์สร้างอาหารเองไม่ได้ มันเคลื่อนที่ได้ เคลื่อนไหวก็ได้ด้วย นะคะ มีการสืบพันธุ์ มีการเจริญเติบโตนะคะ มีวงจรชีวิตนะ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิด ช้าง ลิง ปู ดาวทะเล หรือสัตว์อื่นๆ ก็มีวงจรชีวิตไม่เหมือนกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างช้าง ลิง ปู ดาวทะเลนะคะ อันนี้คือกลุ่มสัตว์ มาดูตัวอย่างอื่นอีกนะคะ อันนี้คือวาฬนะคะ ซึ่งกลุ่มสัตว์นะคะ นักเรียนมันก็จะมีแยกย่อยไปอีก สัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเฉพาะกลุ่มสัตว์กันอีกในบทถัดไปนะ สัตว์เพียวๆเลยนะคะ เพนกวินนะคะ ค้างคาวนะคะ อันนี้คือจัดเป็นกลุ่มสัตว์ มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ แต่สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ ต่อไปกลุ่มที่3เนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มนี้ก็พิเศษไม่แพ้อีกสองกลุ่มแรกนะคะ เขาเรียกว่ากลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ นะคะ หรือ ทางวิทยาศาสตร์เขาจะใช้คำว่ากลุ่มจุลินทรีย์นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ ไม่มีคลอโรฟิลล์ค่ะ สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ สร้างอาหารเองไม่ได้นะ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้นะคะ และมีบางชนิดต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นในการเจริญเติบโต เช่นอะไรคะ ช่วงนี้ระบาดมากเลย ไวรัสนะคะ ไวรัสคือจะต้องอาศัย host หรือสิ่งมีชีวิตอื่นในการเจริญเติบโต เช่นตอนนี้อะไรคะลูก ไวรัสโคโรนา 2019 ใช่ไหม ที่มีข่าวกันโด่งดังมาก ตัวไวรัสค่ะ ทุกชนิดเลย ต้องเข้าไปอยู่ในสิ่งมีชีวิต เช่นคน มันจะเข้าไปในร่างกายของคนก่อน แล้วมันถึงจะไปแพร่กระจายนะคะ เจริญเติบโตนะ แล้วก็มีการแพร่ไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นๆ แต่ถ้าไวรัสอยู่นอกสิ่งมีชีวิตหรือนอกร่างกายของคน มันจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะ อันนี้คือพิเศษนะคะ ซึ่งไวรัสก็จัดอยู่ในกลุ่มจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง จัดอยู่ในกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์เหมือนกันนะคะ นี่ยกตัวอย่างนะคะ ทีนี้อื่นๆนะคะ นอกจากไวรัสแล้วนะคะ ยังมีกลุ่มเห็ด เห็ดที่เรากินในต้มยำนะคะ เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า ไม่ใช่พืชนะคะ เด็กๆจะงง เอ๊ะ ครูเห็ดเป็นพืชหรือเปล่า ไม่ใช่พืช เห็ดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะ เห็ดลานะคะ ซึ่งกลุ่มเห็ดและกลุ่มลาเนี่ยมันจะย่อยสลาย ซากของสิ่งมีชีวิตและเศษอาหารได้นะคะ คือจัดเป็นผู้ย่อยสลายนั่นเองนะคะ และจุลินทรีย์อื่นๆนะคะ ราในขนมปังแบคทีเรียนะคะ ถ้าคุณครูพูดถึงคำว่าแบคทีเรียเนี่ย นักเรียนจะอุ้ยทำไมมันน่ากลัวจังคุณครูมันต้องทำให้เกิดโรคแน่ๆเลยนะคะ ซึ่งก็ถูกค่ะ แบคทีเรียบางอย่างทำให้เกิดโรค และก็บางอย่างทำ ประโยชน์ให้กับร่างกายของเราด้วยนะคะ ราที่ขึ้นในขนมปังเป็นเขียวๆดำๆนะคะ อันนี้ก็คือจัดเป็นกลุ่ม ที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะ แบคทีเรียนะคะ จุลินทรีย์หรือไวรัสต่างๆเนี่ย มันมีขนาดเล็กมากๆ เราไม่สามารถมองเห็น ตัวของมันหรือเซลล์ของมันได้ด้วยตาเปล่า นะคะ เราต้องมองผ่านกล้องจุลทรรศน์ เราถึงจะเห็นโครงสร้างลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ จะมีแค่เห็ดที่เราเห็นแค่โครงสร้างภายนอกได้นะคะ ราในขนมปังนี่เราก็เห็นแค่ รูปร่างลักษณะกายภาพทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดจะดูโครงสร้างของเซลล์ในตัวของแบคทีเรียหรือในตัวของราเนี่ย มีโครงสร้างอะไรบ้างนะ มีแขน มีขา มีดวงตา มีเซลล์อะไรไหม เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เราต้องนำสิ่งเหล่านี้ไป ส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์นั่นเอง เพราะว่ามีขนาดเล็กมากๆนะคะ โอเค ตัวอย่างเนาะ อันนี้กลุ่มเห็ด เห็ดเนี่ย ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะ พบตามดินในบริเวณที่มันมีเขาเรียกอะไรลูก ที่ชื้นใช่ไหมมีน้ำขังเนี่ยที่ชื้นๆนะช่วงหน้าฝนเห็ดจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ราในขนมปังนะคะ ซึ่งราเนี่ยมันจะเป็นฟูๆตัวเนี้ยเด็กๆเห็นไหมคะลูก นะคะ พบบริเวณที่มีซากของสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือเป็นพวกเศษอาหาร เศษขนมปัง หรือว่าเศษคุกกี้ ขนมที่เราทิ้งไว้นานๆนะคะ เหมือนอารมณ์ขนมหมดอายุนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ เจริญเติบโตอยู่นะคะ เป็นผู้ย่อยสลาย นานวันไปขนมปังชิ้นนี้มันก็จะทำไมลูก ค่อยๆหายไปเอง มันไม่ได้หายไปไหนค่ะ มันเกิดจาก พวกจุลินทรีย์ พวกเชื้อราเนี่ย มันเกิดการย่อยอะไรคะ ย่อยสลายนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ แบคทีเรียค่ะ แบคทีเรียเราจะพบ ได้ทั่วไปในน้ำ ในอากาศ ในดินนะคะ แต่คุณครูถามว่า คุณครูคะ หนูจะเห็นเป็น ท่อนแบบนี้เลยไหมคะไม่ได้นะอันนี้เป็นภาพที่เราส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์เอาน้ำมาดูเอ๊ะน้ำที่เรากินเนี่ยมันมีอะไรปนเปื้อนไหมมีแบคทีเรียมีเชื้อรา ไหมเราก็ใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูเราก็จะเห็นโครงสร้างต่างๆว่ามีจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียอะไรบ้างนะคะซึ่งคุณครูบอกแล้วว่ากลุ่มนี้มีทั้งโทษและมีทั้งประโยชน์นะคะซึ่งโทษก็นี่ค่ะขึ้น ในอาหารของเราบางทีซื้อมาแล้วยังไม่ทันได้กินเลยอ่ะมันเสียไวมากนะคะอันนี้ก็เป็นโทษเราจะกินแบบขนมปังขึ้นราได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะหรือของบูดของเสียอย่างเงี้ยกินไหมคะ ไม่กินนะคะซึ่งเมื่อไหร่ที่มันมีเขาเรียกอะไรของที่มันเสียแล้วมีการบูดเหม็นเนี่ยมันเกิดจาก การทำงานของเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อรา เหล่านั้นนะคะซึ่ง กลุ่มจุลินทรีย์มีหลากหลายประเภทมากเยอะมากบนโลกใบนี้นะคะแต่คุณครูวิวจะขอ ยกตัวอย่างกลุ่มจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ที่เด็กเห็นในชีวิตประจำวันเลยนะคะโยเกิร์ต นมเปรี้ยวนะคะวุ้นเคยกินไหมคะลูกวุ้นมะพร้าวใสๆอะค่ะ เด็กๆบอกคุณครูมันคือวุ้นมะพร้าวนะคะจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะปัจจุบันนี้นะคะเขานำเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าอะซิโตแบคเตอร์ ไซลินัมเป็นชื่อนะเป็นชื่อภาษาอังกฤษของแบคทีเรียเลยเอามาผลิตเป็นวุ้นใสๆแล้วนำมาผสมในน้ำเชื่อม ให้อารมณ์เหมือนกินวุ้นเลยคะวุ้นมะพร้าวใส่กลิ่นมะพร้าวเข้าไป นะคะอันนี้กินได้นะคะไม่เป็นอันตรายนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ จุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยนะสร้างอาหารขึ้นมาให้เราได้บริโภคกันกินได้นะคะ อีกอันนมเปรี้ยวตระกูลยาคู อะไรอะอะไรที่มันเป็นอะไรนมเปรี้ยวขวดใหญ่ๆอะค่ะ คุณนึกไม่ออกมียาคูมี อะไรนะนึกไม่ออกแล้วเนาะที่มันมีที่มันเป็นนมเปรี้ยวหลายๆยี่ห้อนะคะ มันจะมีตัวแบคทีเรียที่ตระกูลแลคโตบาซิลัสคาเซอิกนักเรียนดอกจันไว้เลยนักเรียนจะเจอบ่อยมากโฆษณาในทีวีก็ชอบพูดแลคโตบาซิลัสมันจะมีเป็นแบคทีเรียนะคะกินได้นะคะมันอยู่ในยาคูของเราทำให้รสชาติของนมเนี่ยมีลักษณะเปรี้ยว นะกินได้ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะวันนี้เขาบอกว่าคนท้องเสียเนี่ยให้กินนมเปรี้ยวไป1ขวดเพื่อที่จะทำไมคะ ทำให้ถ่าย หยุดถ่ายเนาะเพราะว่า แลคโตบาซิลัสเนี่ยจะมีส่วนทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ปกตินะคะอันนี้เนาะแลคโตบาซิลัส อีกชนิดหนึ่งนะคะบัลการิคัสนะคะก็เอามาทำโยเกิร์ตเหมือนกันนะคะเป็นคล้ายๆเนื้อวุ้นๆนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของกลุ่มจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของมนุษย์ไม่ใช่ว่าโอ้คุณครูจุลินทรีย์แบคทีเรีย นักเรียนก็จะมองแต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นโทษหมดนะคะแต่ว่าในมุมมองกลับกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดประโยชน์ได้ เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะมีแบบทดสอบเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้นักเรียนลองทำสัก2ข้อง่ายๆก่อนจบคลิปนะคะ ก็ลองมาทายกันเล่นซิว่า ข้อใดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน เรียนไปแล้วมี3กลุ่มเนาะ ลองดูซิ กอไก่ เฟิร์น มอส แบคทีเรีย เอ๊ะ เฟิร์นอยู่ในกลุ่มไหนนะ ให้เวลาคิดติ๊กตอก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  คิดได้ไหมคะ พร้อมไหม พร้อมไหม ข้อนี้นะคะ ลองพิจารณาดูเนาะลูก เรียนไปแล้วข้อนี้คำตอบในใจต้องมีแล้ว ตอบแล้วนะครูเฉลยนะ ข้อนี้ตอบข้อ คอควายค่ะ เพราะอะไรคะ เขาบอกสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน เห็ดเป็นกลุ่ม ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ราที่คือขนมปังก็ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ แบคทีเรียไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ แสดงว่าอันนี้อยู่กลุ่มเดียวเลยคะ อยู่กลุ่มเดียวกันนั่นเอง โอเคเนาะ ส่วนข้ออื่นก็ไม่ใช่นะ เฟิร์นมอสเนี่ยเป็นพืช แบคทีเรียนี่ไม่ใช่ ลาขนมปังไม่ใช่นะคะ ค้างคาวนี่เป็นกลุ่มสัตว์ไม่ใช่นะคะ อันอื่นก็ไม่ใช่เลยนะคะ ก็จะถูกข้อคอควาย ไปต่ออีกข้อนึงค่ะ เขาบอกจากภาพเนี่ยมี4ภาพ ข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ค่ะ กลุ่มจุลินทรีย์ นั่นเอง กลุ่มไหนคะลูก กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู ตอบ ขออะไรคะ ขอไข่นะคะ ก็คือกลุ่มอะไรคะ เห็ดนะคะ ที่เป็นผู้ย่อยสลายที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ โอเคเนาะ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ 2ข้อสุดท้ายนะคะ ก็ให้นักเรียนลอง ทบทวนในวิดีโอนะคะ แล้วก็ลองฝึกทำใบงานนะคะ ใบความรู้ที่คุณครูแจกให้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ โปรดติดตามช่อง YouTube Juthachanal by ครูบิวด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ